วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่กล่องก็แบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นเครื่องครัวนะคะ อันนี้คือกระทะ Glammet สีเขียว โอ้โห ดูสิ แค่กล่องก็สวยงามมาก ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ เจ๊ปานเคยซื้อไอตัวกระทะรุ่นที่เป็นสีออกเออส้มๆ สีพาสเทลสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คืออีกสีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เขาก็เนี่ยเขาแพ็กเกจดีเขามีถุงผ้ามีอะไรทำอ่ะดูทีละอย่างนะคะ เป็นกระทะเคลือบเซรามิกรุ่น Better ยี่สิบสี่ อันนี้คือแบบเป็นเซรามิกเคลือบอย่างดี ไม่ต้องใส่น้ำมันได้เลยเวลาผัดทอดแบบเมนูสุขภาพนะคะ เป็นคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยค่ะ สีมาพร้อมฝา กระจกนิรภัย ใช้แบบว่ามีฝาเนี่ยคือเวลาผัดทอดหรืออะไรที่เราต้องอบนานๆ หรือว่าต้มเนี่ย เราใช้ฝาปิดที่แบบเคลือบได้ดีมากเลย ให้มาครบชุดเลยนะคะ พร้อมตะหลิวซิลิโคนด้วย ด้ามไม้จับไม่ร้อน แล้วก็ตัวฟองน้ำล้างทำความสะอาด น่าใช้แบบ ชอบเลยอะแม่บ้านอย่างเราต้องชอบ ใครอยากได้แบบนี้บ้างนะคะ เจ๊ปานจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ